ได้หมดค่ะ เอาที่แม่ค้าถนัด นี่หนังยาง
ใครเราบอกว่าเป็นแม่ค้าเก่าแล้วจะ
บีบน้ำแข็งหน่อยนะคะ นี่ต้องบีบหน่อย
เป็นแม่ค้าเก่าอาจจะมัดถุงสวยไม่ใช่หรอกนะ
<laughs>
หวายมันจะแน่นให้ไหมเรา มันจะมัดถุงไม่สวยแล้วล่ะ พอลูกค้าเยอะจะตอนเนี้ยถุงหลุดมือปุ๊
ตื่นเต้นตื่นเต้นสักหน่อยนึง
ตื่นเต้น ตื่นเต้นให้บีนี่แหละ
ถุง
เขาใช้หลอดอะไรเนี่ยหลอดสีนี้เหรอ
สี่ถุงใช่ไหมคะ 60 บาทค่ะ
ใช่หลอดสีนี้เหรอ
สีไหนได้หมดเลยค่ะ ได้ทุกสีเลย
เอาโก ในละคนโกนะ